ครับ มาเบิ่งสะดุ้งครับนี่ครับ มาเบิ่งสะดุ้งใหญ่ยามเช้าครับนี่ครับนี่พ่อใหญ่เรายกไปแล้วนะครับ นี่ครับปลานะครับ เอามือขึ้นนี่มายกบ่เนี่ย
บ่
เนี่ย
มาโดนแล้ว มันก็มาเหมือนเช้า
เนี่ย
มันมาส่องมือคือนี่ก็ไป
อืม ปลาขาวนะครับปลาขาว พี่พี่น้องมาเลาะเบิ่ง วิถีชีวิตการหาอยู่หากินครับมันครับ ยกสะดุ้งนะครับ มีมีคนมีคนยกอีกอยู่ไหมนี่ครับ
บ่รู้คือกัน
เจ้
ไปละเรื่อยเลย
อืม ครับมี เอาไปบ่เนี่ย
เอา
เจ้ <laughs> ครับนี่ เดี๋ยวจะ สิบอก เครื่องถ้วยเนี่ยบ่ <laughs> ครับเดี๋ยวจะเครื่องถ้วยครับ
สวย
บรรยากาศช่วงเช้าๆครับอากาศเย็นๆครับเลยครับ
เอ้ย
มือมือนี่มือนี่ได้ใส่บ่
มีคนไปยามอยู่
เจ้
อืม
เมื่อว่าสิไปมันมันบ่ยากยามมื้อเช้าแหละ
อืมมีอยู่
ข้าเฮ็ดน้ำเต้าหู้ก็เลยบ่ได้ไปซ้ำ
ไปอยู่ ก็ไปแล้วที่ไป
มื้อนี้เอา บรรยากาศยกสะดุ้งก่อน
อืม
บรรยากาศสะดุ้งครับช่วงเช้าๆครับ อันนี้สิยกขึ้นอีกบ่นี่เฮ้ยต้องมายกเบิ่งซ้ำนี่
ได้ทำนี่เพราะว่ายกคือก็บ่ถือ
เตี้ย เตี้ย อ๋ออันนี้เฮ็ดทิ่มไว้หมดคืนได้ซ้ำนี่เตี้ย นึกว่ามายกไอ้ยามมื้อเช้ายกไปจนฮอดสวยๆ
ก็ พอหลายมือแล้วบ่ได้มาส่องเบิ่งนะ
เตี้ย
อืม ลางเที่ยมามันก็ถือมันก็ได้หลายหลายเป็นหลายพุ่นล่ะ
เออ
เดี๋ยวนี้มันบ่ถือแล้ว
อืม
มันน้ำน้อยมันสิเซาถือ
อันนี้อันนี้เขาเจ้าเอิ้นเอิ้นเอิ้นหนองหยังนี่ ห้อง
อันนี้น้อง น้องหยังนะเขาเอิ้นหางกุดข่า
เออ
เอิ้นกุดข่านี่หางตัวนี้จะเป็นหาง
เอิ้นแต่หางกุดขาติ
เออต่อใส่น้องคุณพุ่นล่ะ
เออ
แต่มันน้องหยังเขาเขาเจ้าเอิ้นนี่จริงนะ เขาเอิ้นหางกุดข่านี่
หาอยู่หางกุดขาครับน้องเนี่ยครับ โอ้ปลาไหม ปลาหลายอยู่เลยไปเห็นปลาบ่อนอยู่นี่ก็ได้เนาะ
ถึงมีอยู่กัน
เออปลาน้องนี่มันต่อกันแล้วกุดขาเนาะ
อืม
มันก็เลยปลายังอยู่ ทางนี้ก็เจ้าให้ ไอ้คว้างนี่ก็เจ้าให้หากินได้เนาะ อืมไม่ได้ห้ามนะครับ เนี่ยเราก็มายามทีเดียวนะครับ มายามยามเช้าทีเดียวมันยกเบิ่งบ่ได้มาโดนแล้วว่าซั่นว่า
เดี๋ยวมามันก็ได้เดี๋ยวมามันก็เดี๋ยวตอนนี้ละ
เออ
อยากไปกินไปวันๆ กินวิถีชาวบ้านเฮานี่ล่ะ เอ๊ะบ่เห็นตัวดิ
ใส่น้ำพร้อม
ใช่ไหม
อืมใส่น้ำมันเลยครับ
เดี๋ยวมันบ่ตายก็จะไปปล่อย
อืม เนี่ยเครื่องเอาจะไปปล่อยมันบ่
ไปปล่อย
อืม
ไปเลยเป็นหาตายอยู่
เอา สำหรับคลิปนี้ก็คลิปสั้นๆครับ พาเลาะเบิ่งแถวนี้ครับขอบคุณครับ เลาะไปเบิ่ง อีกหลังหนึงครับถัดกันมากเลยครับเพิ่นมายามกัน ได้บ่บ่ได้บ่เมื่อกี้ เอา
บ่มีหยัง
ยกเลยครับเอามาขึ้นเลยมายกครับ
มายกเบิ่งเที่ยนึงอยู่
เนี่ย
มาเบิ่งเครื่องสูบน้ำเลย
อืม นี่ครับหลังหนึ่งฝากกันมาเลยครับ
บ่มีหยัง
อืม กี่ไปทายของพ่อใหญ่ใสได้จักเครื่องถ้วยนี่ละ <laughs> ยกเทียเดียว ยกยามมึงเทียเดียว
ใส่ก็ได้อยู่ติ
ไอ้เครื่องถ้วย
เครื่องสูบน้ำใช่ปะ
นี่ครับ มันมาแล้ว
ใต้ อันคนเบิดพุทธาเนี่ยพระเจ้ายกบ่
บ่ใครมีไปก็ได้
บ่
เออ เนี่ย
เริ่มลอยล้อแล้ว
อืมมายามสะดุ้งครับมาเฮ็ดหน้าปังเพิ่นนะครับเนี่ย <laughs> บรรยากาศหากินยามมื้อเช้า ได้ได้ปลาใหญ่บ่นี่สูบน้ำออกนี่
ได้ครับ
เด้
ปลาควัน
อืม
พอปลานั่นนี่อยู่เลย ปลาข้างหน้าก็ได้
หน้าปัง
จับอยู่
มีปลาใหญ่จับนี่ ครับ เป็นบรรยากาศครับหาอยู่หากิน ช่วงเช้าๆนะครับเนาะ เป็นบ่ได้ มันยามซื่อๆครับมันบ่ได้นะครับ มีสองเจ้ามานี่ เหมือนกันสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันแล้วครับ ช่องวิถีชุมชนด้วยครับนะ พอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ